ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต สวัสดีครับพบกับมติชนวีคเอนด์ข่าวคุณภาพเพื่อคุณภาพของประเทศนะครับนี่คือการพบกันครั้งแรกของเราทางช่อง Voice ที วี ช่อง ยี่สิบเอ็ด และเราจะอยู่กับข่าวและอยู่กับคุณผู้ชมทุกคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์สามทุ่มเป็นต้นไปแบบนี้ครับ คืนวันนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องรอดอกับภารกิจที่ไม่ใช่เพียงแค่เรียนรู้วิชารบเท่านั้นแต่ยังมีภารกิจรณรงค์ประชามติร่างรัฐธรรมนูญด้วย หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะตอบคำถามชัดๆเตรียมจะเป็นพรรคนอมินีต่อท่ออำนาจจริงหรือไม่ และจับตาฟุตบอลไทยลีกกับความกังวลเรื่องการนับถอยหลังสู่ภาวะฟองสบู่แตก วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคูหาเลือกตั้งที่ถูกเก็บเอาไว้นานจะถูกกางออกมาใช้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเตรียมสำหรับการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์แต่ก่อนจะถึงวันนั้นนะครับทางภาครัฐเองทางคณะกรรมการการเลือกตั้งมีภารกิจที่จะต้องพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ส่งให้กับประชาชนตามครัวเรือนต่างๆให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดเอาไว้และอีกด้านหนึ่งภาครัฐก็พยายามจะกระตุ้นในเรื่องของการทำประชามติมีการใช้สื่อของรัฐนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะครับและอีกกลไกหนึ่งที่มีการนำมาใช้เพิ่มเติมสำหรับการทำประชามติครั้งนี้ก็คือการให้รอดอหรือว่านักศึกษาวิชาทหารลงพื้นที่ไปพูดคุยเรื่องนี้กับประชาชนครับ มีตัวอย่างบางพื้นที่นะครับที่ได้มีการลงไปทำความเข้าใจกันแล้วนะครับก็คือที่จังหวัดลำปางโดยศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ค่ายสุรศักดิ์มนตรี มีการนำนักศึกษาวิชาทหารหรือว่ารอดอออกเดินรณรงค์บนถนนสายลำปางแจ้ห่มเพื่อจะสร้างการรับรู้แล้วก็มีการแจกแผ่นพับกับประชาชนด้วย ประเด็นการรณรงค์ในช่วงนี้ยังเน้นไปที่กรอบระยะเวลา หกสี่หกสี่ ซึ่งเป็นกรอบเวลาที่จะใช้ก็คือร่างรัฐธรรมนูญทำประชามติทำกฎหมายลูกแล้วก็จัดการเลือกตั้ง แต่ว่าน้องๆรอดออาจจะมือใหม่พอสมควรนะครับลงไปสื่อสารก็จะติดขัดสักเล็กน้อย จะมีภาพที่น่ารักน่ารักคือมีคุณลุงที่เป็นหมอดูท่านหนึ่ง ที่ต้องปลอบใจน้องๆที่ลงไปพูดคุยคุณลุงบอกว่าเวลาลงไปสื่อสารอย่าไปเครียดให้คุยไปธรรมดารู้เรื่องอะไรก็เล่าไปลองไปชมภาพบรรยากาศกันครับ
ประชามติ เกี่ยวกับ ร่างรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญก็จะแบ่งออกมาเป็น หกสี่ หกสี่เนาะหกสี่นี่คือ ย่อออกมาจากหกสี่แรกคือการ ร่างแบบรัฐธรรมนูญ ต่อมาคือเป็น สี่ สี่แรกก็คือ การทำเดือนถัดไปก็คือ การประกอบรัฐธรรมนูญ
บรรยากาศน่ารักน่ารักนะฮะน้องๆอาจจะมือใหม่ก็เขินๆกันสักนิดหนึ่งจากทางเหนือจากลำปางเราลงใต้ไปดูที่ปัตตานีนะครับที่ปัตตานีก็มีการลงพื้นที่เพื่อพูดคุยเรื่องร่างรัฐธรรมนูญและการทำประชามติแล้วเช่นเดียวกันครับ โดยที่ปัตตานีนะครับรด.จิตอาสาจากหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก ลงพื้นที่ตลาดนัดเทศบาลปัตตานี เดินรณรงค์ถือป้ายเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องให้ออกไปใช้สิทธิ์ทำประชามติ เน้นอธิบายไปที่กรอบระยะเวลาที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกัน ผู้สื่อข่าวลองสอบถามไปยังแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาดนะครับแม่ค้าขายผลไม้ท่านหนึ่งบอกว่าอยากจะให้ร่างรัฐธรรมนูญผ่านเพราะหวังว่าระบบการปกครองในประเทศคงจะดีขึ้น และจะไปบอกต่อเครือญาติและเพื่อนๆให้ออกมาลงประชามติด้วยนี่คือเสียงสะท้อนที่ออกมานะครับ นี่คือกรณีตัวอย่างของรด.ที่ไปลงพื้นที่พูดคุยนะครับอย่างที่เราเห็นกันก็คือข้อมูลในช่วงนี้จะเน้นไปที่กรอบระยะเวลาของการทำร่างรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นรวมไปถึงระยะเวลาที่จะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง แต่คำถามที่ตามมาก็คือเมื่อร่างรัฐธรรมนูญร่างสุดท้ายมีการแก้ไขเสร็จสิ้นภายในเดือนนี้แล้วทิศทางของการรณรงค์ร่างรัฐธรรมนูญจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่จะลงลึกไปถึงเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญรวมไปถึงที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าที่สุดแล้วรด.จะต้องลงไปพูดกับประชาชนให้ทำประชามติให้ร่างนี้ผ่านหรือไม่ คุณปรัชญานงนุชมีคำตอบเรื่องนี้จากรายงานครับ
เขาชนไก่นะคะ คือจุดหมายปลายทางของนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีค่ะ ที่เขาจะต้องมาฝึกภาคสนามปีละหนึ่งครั้งนะคะ ภารกิจก็จะเหมือนกันทุกๆปี คือการฝึกภาคสนามระเบียบวินัยและการฝึกดำรงชีพในป่า ซึ่งในปีนี้เองนะคะมีพิเศษมาอีกหนึ่งอย่าง คือการฝึกการเรียนรู้ร่างรัฐธรรมนูญ และการเข้าใจรถแบบของคสช เพื่อนำไปชี้แจงต่อประชาชน และนำไปสู่การลงประชามติที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ ฝุ่น ดิน ทราย อากาศที่ร้อน เป็นอีกสิ่งที่ฝึกความอดทนของนักศึกษาวิชาทหาร นอกเหนือการฝึกในภารกิจต่างๆ เช่นในสถานีฝึกที่ สามสิบสาม ปฏิบัติการเข้าตีตั้งรับและร่นถอย จากการพูดคุยกับนักศึกษาวิชาทหารเหล่านี้ พบว่าพวกเขาจะต้องรับฟังคำสั่งจากครูฝึกในการปฏิบัติภารกิจ และวันนี้เป็นวันที่ สี่ จาก ห้า วัน ตามหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ สาม แต่ความพิเศษที่ทำให้ทีมข่าวมติชนวีคเอนด์ลงพื้นที่ ไม่ใช่เพียงการฝึกภาคสนาม แต่เป็นภารกิจการสนับสนุนนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คือการทำความเข้าใจร่างรัฐธรรมนูญ และการรณรงค์ให้ประชาชนออกมาลงประชามติ ผ่านโครงการรอดอจิตอาสา ด้วยความสมัครใจ ตามแนวทางของพลเอกธีรชัยนาควานิช ผู้บัญชาการทหารบก ที่ตั้งใจให้เป็นก้าวแรกของประชาธิปไตยที่จะเกิดขึ้น
ที่เรา
ต้องอบรมมาเยอะไหม
เราไป
รู้ไหมจะทำอะไร
รู้ค่ะก็ ช่วยช่วยเหลือ
อืม
อำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาออกเสียงประชามตินะคะโดยการ
อืมอืม ดูเลข
ดูเลขที่นะคะ แล้วก็บอกเขาว่าอยู่ ก็ให้เขาไปลงมติข้างในค่ะ
อ่า เข้าใจตรงกันนะเหมือนกันนะอ่าจะช่วยคน พิการเกินอะไรแล้วก็พาพาได้ไหมพาเข้าไปได้ไหม
เอาพาเข้าไปได้ครับแต่จะช่วย
ให้อยู่แค่แค่แค่คูหาอ้าว
ครับโดยนอกด้วยครับ และทางนั้นต้องให้ไปใช้สิทธิ์เองครับผม
ความรู้ให้ความรู้หมดแล้วนะ
ให้ความรู้ครับผม
รู้จริงๆนะ คือเป็นภาพของที่เราต้องการประชาธิปไตยก็คือการออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนี่เป็นก้าวแรกนะครับเป็นก้าวแรกโดยให้นักศึกษาวิชาทหารเนี่ยไปรณรงค์เพราะที่เข้ามารับการฝึกในช่วงนี้ เจ็ดหมื่น คนเกือบ เจ็ดหมื่น คนทั่วประเทศเพราะนั้นก็คูณไปเท่าไหร่นะครับว่าจะไปให้ความรู้กับประชาชนในทั่วประเทศนั่นน่ะในการที่จะออกมารณรงค์ในการใช้ประชามติ ในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ คง ออกมายังไงก็แล้วแต่ประชาชนนะครับที่มาใช้สิทธิ์นะครับเพียงแต่อยากให้ออกมามากๆนะครับให้ที่ให้น้องๆนักศึกษาวิชาทหารไปแต่อีกภาพหนึ่งก็คือทางกกต.ก็จะให้ทางนักศึกษาวิชาทหารเนี่ยไปช่วย หน้าคูหาไม่ได้อยู่ในคูหานะครับก็พวกท่านคงเห็นแล้วว่าเมื่อก่อนจะมีเป็นนักเรียนบ้างเป็นอะไรบ้างที่ไปคอย ผู้เฒ่าผู้แก่มาตรวจบัญชีรายชื่อนะครับก็เนี่ยลักษณะกันนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในคูหาทั้งสิ้นนะครับ
ทั้งนี้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวได้กำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีหน้าที่เผยแพร่สาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญและจัดให้มีการลงประชามติขึ้น การให้นักศึกษาวิชาทหารทำหน้าที่ร่วมกับกกต.จึงเกิดคำถามถึงความเหมาะสมด้านวัยวุฒิที่ยังไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงประชามติแต่ต้องไปชี้แจงร่างรัฐธรรมนูญเพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจเป็นพื้นฐานก่อนไปตัดสินใจในคูหา เนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญไม่เป็นอุปสรรคต่อการที่เยาวชนจะไปชี้แจงประชาชนใช่ไหมคะ
ผมว่าไม่เป็นอุปสรรคเพราะว่าการนำรัฐธรรมนูญหรือสาระสำคัญนะครับที่จะจัดทำขึ้นโดยคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะเป็นเนื้อหากลางๆแล้วก็นำส่งไปแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้อ่านนะครับ
ท่านคะแล้วเออมีการมองว่าเยาวชนเองเนี่ยอายุยังยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเลยรอดองเนี่ยค่ะแล้วการที่เขาจะออกไปชี้แจงประชาชนนี้มันจะสอดรับและสมเหตุสมผลยังไงบ้างคะ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับจุดยืนของเราเวลานี้ก็คือเหมือนกับเราที่เราทำร่วมกันกับลูกเสือนะครับลูกเสืออาสากกตเนี่ยผ่านงานกันมาแล้วไม่รู้กี่การเลือกตั้งนะครับไปยืนประจำหน่วยนะครับคอยช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่คนพิการนะครับการสายตามองไม่เห็นก็สามารถที่จะช่วยกันดูตรงนั้นได้ เป็นการอำนวยความสะดวกนั่นคือส่วนหนึ่งแต่ที่เรามาทำตอนนี้มากขึ้นกว่านั้นอีกนิดหนึ่งก็คือก่อนหน้าที่จะไปถึงวันนั้นเนี่ยทำยังไงจะออกไปช่วยรณรงค์ เวลาเราทำงานกกตทำงานเนี่ย เกี่ยวกับการเลือกตั้งก็ดีประชามติก็ดีนะครับต้อง เกี่ยวข้องกับคนเป็นล้านคนนะครับทุกหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศเป็นแสนหน่วยเพราะฉะนั้นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่เขามีกำลังแล้วก็ทำอยู่แล้วสอดคล้องกับภารกิจของเขาอยู่แล้วเราจะโดดเข้าไปรับเป็นเครือข่ายร่วมกันในการรณรงค์ครับให้ออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดแค่นั้นเองครับ
ทว่า การทำความเข้าใจร่างรัฐธรรมนูญกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ มาตรา และการอธิบายรถแมพคสช.ที่มีความสลับซับซ้อนสูงในกลไกต่างๆ ถือเป็นเรื่องยากของนักศึกษาวิชาทหารที่จะสื่อสารกับประชาชนให้เข้าใจได้โดยง่าย เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ เพราะหากการสื่อสารไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ ก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชน ดังนั้นเราจึงมาที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน เพื่อหาคำตอบในข้อสงสัยนี้
ไอ้นี่สำคัญเลยใช่ไหม ทีนี้เด็กๆเนี่ยเราก็ต้องแบ่งเป็นระดับละนะบางท่านบางคนเด็กก็ไป ได้แค่เชิญชวน บางคนเนี่ยเขาเรียนสูงนะเขาเรียนระดับปริญญาเขาก็มีความรู้ทีเดียวแหละเขาสนใจมากเราให้ข้อมูลไปเขาก็ไปชี้แจงได้มาก แต่ประเด็นอยู่ว่าถ้าประชาชนเขาสงสัยในประเด็นไหนเด็กๆก็จะเก็บเอาคำถามเหล่านั้นน่ะกลับมาแจ้งให้เรา เราจะถามไปที่กลท ให้คณะกรรมการร่างเนี่ยเขาเป็นผู้ตอบพอตอบมาเราก็บอกเด็กๆมันก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง เด็กๆก็จะเป็นสื่อสื่อกลางนำข้อมูลที่ถูกต้องไปสู่ พ่อแม่พี่น้องประเด็นไหนที่มัน สำคัญลึกซึ้งเกินกว่าความสามารถที่เด็กควรทำเราก็ไม่น่าไปกระทำแต่ที่ทำได้แน่ๆคือผมบอกแล้วว่าเชื้อเชิญชวนเชิญนะครับให้ประชาชนหันมาสนใจร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ออกมาลงประชามติเพราะเราต้องการประเทศประชาธิปไตยใช่ไหมครับถ้าคนออกมา ใช้สิทธิ์หรือออกมาลงประชามติกันมากๆผมว่ามันน่าจะเป็นประชาธิปไตยได้มาก ผมดู เสียงตอบรับจากประชาชน เสียงตอบรับดีมาก คือเด็กๆเข้าไปเนี่ย ดีกว่าผู้ใหญ่เยอะเลย ประชาชนเขาให้ความสำคัญ แล้วเขาก็รักใคร่ลูกหลาน ตรงเนี้ยผมเห็นการตอบรับของของประชาชนทั่วไปดี และส่วนในรายละเอียดลึกๆของเนื้อหาเนี่ยผมผมยังไม่เข้าไปถึงมากนักนะครับ ผมเห็นว่าเด็กๆเขามีขีดความสามารถเข้าไปทำงาน แล้วประชาชนให้ความสำคัญ ให้ความสนใจ แล้วก็มีความเอ็นดูเด็กอ่ะพูดง่ายๆเอ็นดูนะครับ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย มันเกิดความปรองดองสมานฉันท์
ท่านที่เคยผ่านการเรียนรอดอหรือว่านักศึกษาวิชาทหารคงจะจำบรรยากาศได้นะครับเวลาที่วิ่งหรือว่าเวลาเดินแถวก็จะมีคำกล่าวเพื่อให้เดินนับจังหวะได้พร้อมกันว่าชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทน แต่สำหรับรอดอยุคใหม่อาจจะเป็นชาติเกียรติวินัยและร่างรัฐธรรมนูญนะครับนี่คือความพยายามในการจะกระตุ้นหรือว่าสร้างความเข้าใจก่อนที่จะถึงการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญแต่คำถามที่ตามมาก็คือเมื่อร่างรัฐธรรมนูญได้รับการแก้ไขฉบับสมบูรณ์ภายในเดือนนี้แล้วหลังจากนั้นทิศทางการรณรงค์จะเปลี่ยนไปหรือไม่เหมือนกับที่ท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนท่านพูดเปิดทางเอาไว้ว่าอาจจะต้องลงลึกไปในเนื้อหาหรือไม่และถ้าเนื้อหาไปไกลถึงขนาดว่าสวมาจากการสรรหาทั้งหมดและสวมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีด้วยถึงณวันนั้นการประเมินว่าประชามติครั้งนี้จะผ่านหรือไม่ผ่านอาจจะเข้มข้นและเราคงจะต้องกลับมาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงหน้านะครับเราจะคุยกับคนสำคัญในแวดวงการเมืองในตอนนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลกับข้อสงสัยที่หลายคนจับตามองกันอยู่ว่าพรรคภูมิใจไทยเตรียมจะเป็นข้อต่อในการสืบทอดอำนาจในการเลือกตั้งครั้งหน้าจริงหรือไม่ ช่วงหน้าติดตามครับ